สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับผมอีกแล้วนะครับ เช่นเคยน้ำพีจาก Channel พระสิทธิ์นะครับ ตอนนี้ เราก็ Channel ของเราก็ครบ 300 ไลค์เช่นกันแล้วนะครับ เพิ่งครบอ่ะ300 ไลค์ <laughs> เนี่ยฮะไอ้300 สมาชิก แล้วเราก็จะมาสอนมีคนบอกให้เข้ามาอธิบายกับโปรแกรม Action นะครับ แล้วก็เข้ามาอธิบายเรื่องเกี่ยวกับโปรแกรมนี้กันเลยนะครับ โปรแกรมนี้ก็จะแบ่งด้วย 3 หมวดนะครับ ก็คืออัดเกมทางหน้าจอเกมนะครับ แล้วก็อัดเดสก์ท็อปของเรา แล้วก็ Area นะครับ ก็คือเป็นกำหนดขอบเขตเอา แล้วก็ ตรงนี้ก็จะเป็นค่า เป็นชนิดไฟล์ เป็นไฟล์ที่บันทึกนะครับAVI ของผมนะ ตั้งตามผมไปแบบนี้เลยก็ได้ video size ก็เป็น 720p นะ หรือว่า 720 HD นั่นเอง แต่ใครจะเอาแบบนี้ก็ได้นะ 1080 ชัดแบบชัดเดะไปเลยก็ได้นะ frame rate นะ video frame rate ให้ตั้งเป็น 60 ดีกว่า 60 แล้วก็ติ๊กไอ้2อันนี้ลงไป แล้วก็ไมโครโฟนนะครับ Always Record ไปแบบอย่างรวดเร็ว อันนี้ไม่ต้องไปยุ่งมันฮะ มันอยู่ยังไงก็เอาไว้อย่างนั้น เสียง อันนี้เอาไว้อัดเสียง อันนี้คืออัดวิดีโอ อันนี้อัดเสียง อัดเสียงก็ ติ๊กไอเนี่ย record อะไรเนี่ย แล้วก็ไมโครโฟน always record output file ก็เป็น MP4 หรือว่า WAV ก็ได้นะครับ แล้วแต่คนชอบแบบไหน คีย์ลัดอันนี้ก็ F9 คีย์ลัดตัวนี้ F10 นะครับ ต่อไปอันนี้ก็น่าจะเป็นอัดเสียงในคอม หรือว่า อัดเสียงในคอมมาแหละ ถ้าจะไม่ผิด อัดแบบเสียงใส่กิ๊กเลยแหละ ก็ กด F11 นะครับ ก็อัดได้แล้ว ไม่ต้องตั้งค่าอะไร ต่อไปแคปหน้าจอเดสก์ท็อป ตามนี้เลย F12 เลือกไฟล์รูปที่เราต้องการ แค่นี้แหละ เนี่ยแค่นี้ F12 มา ต่อไปมาดูตัวตั้งค่าตรงนี้ ตัวนี้ก็ ไอตรงนี้ไม่ต้องติ๊กอะไรนะฮะ มันก็จะเป็นแบบ check for update อะไรเนี่ยปิดไปให้หมดเลย ต่อไปภาษานะฮะ เป็นอังกฤษนะครับ เป็นภาษาอังกฤษ เอาภาษาอังกฤษอยู่แล้วแหละ แล้วก็ตัวนี้เป็น video recording setting นะฮะ ก็คือตั้งค่า ของวิดีโอที่เราอัดนะครับ ก็ record setting เดี๋ยวดูเวลา ตัวนี้ก็เป็น record setting video Q อะไร Quality ใช่ไหม อ่านว่าอะไรก็ไม่รู้นะ ผมไม่ค่อยเก่ง ก็เป็น normal ก็ได้นะ หรือว่าจะ high ก็ได้ คุณภาพวิดีโอแบบสุดยอด อะไรพวกเนี้ย ผมเอาปานกลางแล้วกัน input ก็เป็น0อันนี้แหละ ใช้ตัวนี้ เพราะมันตั้งมาให้อยู่แล้ว เขาแนะนำผมมาอย่างนี้เหมือนกันนะ ต่อไปก็ ตรงนี้ก็เป็น U ติ๊กไปเลย recording ตัวเนี้ย กับ record mouse อะไรเนี่ย ไม่ใช่ record อ่าน เออ record แหละ เออเนี่ย ติ๊กสองอันนี้ไป อันนี้ก็เลือกเป็น top left โอเคนะ ทันนะ อ่ะ ต่อไปก็เป็น webcam setting webcam นี่ก็คือตอนถ่ายวิดีโอให้มีหน้าเราออกมา ขึ้นอยู่มุมขวา มุมซ้าย มุมล่าง มุมอะไรพวกเนี้ย ก็ถ้าใครจะให้มีก็ไปที่เว็บแคมแล้วก็กดเอาอันไหนก็ได้ที่มันของคอมเราอะของผมไม่ถ่ายผมก็ do not อะไรประมาณนี้ ไอตรงนี้ record ก็อัดเสียง อัดเสียงก็ away ก็ได้ ใส่ away ไปเถอะตรงเนี้ย ต่อไปก็มาที่นี่ audio setting microphone setting ก็ปรับไปที่ 79 แล้วก็เลือก internal ไอ internal เอ้ย เออ ไอตัวนี้แหละ ไอตัวเนี้ย หรือที่บ้านบางคนอาจจะใช้ตัวนี้ อาจจะใช้ไม่เหมือนกัน หรือว่าอาจจะใช้ตัวนี้ แต่ผมใช้ตัวนี้ ก็ปรับตั้งๆดู แต่น่าจะตัวนี้แหละ น่าจะใช้ได้ทุกที่อะแหละ แล้วก็ปรับ volume ไป 79 นะครับ ต่อไปก็ ตรงนี้ ไม่ต้องไปยุ่งกับมันดีกว่า audio ไอเนี่ย ตรงเนี้ย เป็น system ปรับเป็น system แล้วก็ audio balance ก็เป็น system ก็คือเอาเป็นเสียงในคอมสัก 31 เสียงไมโครโฟนเราสัก 69 เวลาอัดเกมมันจะได้ยินเสียงเราชัดกว่าเสียงของเกมนะครับ ก็หรือว่าเสียงของโปรแกรมอื่นๆ ก็ตั้งไว้แค่นี้โดยประมาณ ต่อไป ตัวนี้ปรับเป็น System ตัวนี้ก็ไม่มีอะไรนะฮะ ไม่แน่ใจ ตัวนี้ ก็มันอยู่อย่างนี้อยู่แล้วไม่ต้องไปปรับอะไรของมันนะอันนี้ export ไอ output ก็คือ output folder ของเรานะฮะเป็น drive C user user video นะฮะ ก็คือน่าจะตรงนี้เนี่ยตรงนี้แหละ เนี่ยในนี้ อ๋อไม่ใช่ user นู้นเนาะ ด้านในมันแหละ ต่อไปอันนี้เป็นปุ่มคีย์ลัดเลือกเอาว่าเราจะเอาคีย์ลัดไหน ก็เหมือนแบบปรับก็ชี้ไปปุ๊บแล้วก็กดคีย์ที่เราต้องการลงไปเลย มันก็จะเปลี่ยนคีย์ลัดให้ เป็นคีย์ลัดที่เราใช้อัดวิดีโอ อัดเสียง ถ่ายรูป วิดีโออัดเสียงในคอมอะไรพวกเนี้ย อันนี้อัดเสียงข้างนอกพร้อมในคอมอะไรพวกนี้แหละ โดยประมาณก็มีอยู่เท่านี้นะครับ ขอบคุณ ที่รับชมนะครับ ขอบคุณครับ